อุ๊ย น่ารัก ตัวอะไรคะเนี่ย หืม ทำไมน่ารักอย่างนี้ ดูสิ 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 เขาเอามาฝากไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาเอานะคะ แต่ว่าจะเหลือหนึ่งตัวนะคะ เหลือตัวสีไหนเนี่ย ตัวสีแดงๆ ไอ้ส้มๆขาวๆ ปุ๊กจะเลี้ยงไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาหมดหรือเปล่า น่ารักมาก ตัวสีขาวนี่น่ารัก หางเหมือนกระต่ายเลย จ๊ะเอ๋ อันนี้สามสีนะคะ สามสีตัวเมีย สีขาวตัวผู้ ส้มขาวตัวผู้นะคะ น่ารักมาก หน้าตาจิ้มลิ้ม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เมียว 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 ผมหล่อไหมครับ หนูสวยไหมคะ อันหนูขี้ดื้อไหมคะ อ้าว ไหนปีน ปีน ปีน ตุ้ม โอ้ย ตัวสีส้ม ส้มขาวหล่อนะครับ จมูกเป็นสีชมพูเลย อายุได้ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนกว่าๆ น่ารักจริง ดื้อ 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 ตัวนี้ดื้อ ดื้อมาก เมียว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  เมียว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  เมียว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  น่ารักอ้วนกระปุกลุก ตัวสีส้มขาวนะคะ ของปุ๊กนะคะ เลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ สีขาวกับสามสีเขาจองแล้วค่ะ ก็เลยเหลือสีส้มขาว แต่ก็น่ารักดีนะคะ ไม่งอแงเลย เล่นกัน น่ารักมาก ให้ดูความน่ารักนะคะ ตัวสีขาวเหมือนกระต่ายเลยหาง ดูเด้อเล่นกัน น่ารักจริงๆเลย อ้วนกลมเลยนะคะ ดูหน้าตา บ้องแบ๊ว ตัวสีขาวน่ารัก ตาสีฟ้าด้วย หนูอย่าดื้อครับ หนูอย่าดื้อครับ เป่าเปามีการงอนอีกแล้วนะคะ น้องเล็กก็ขู่นะคะ น้องเล็กไม่เอาเลย ยังใหม่อยู่นะคะ เขาก็เลยแบบขู่ ค่ะ ความน่ารักของเด็กๆนะคะ น่ารักมาก น้องเล็ก น้องเล็กงอน แมวก็มีการงอนด้วยนะคะ ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่ชนครับ ไม่ชน น้องตัวเมียหน้าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ น้องตัวผู้หน้าหวานหวาน ดูดิ อ้วนจ้ำม่ำ ขนฟูเลยนะคะ อากาศหนาว ค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ๊กก็พามาดูความน่ารักของน้องเหมียวนะคะ อายุ 1